นี้ทดลองขับ รถตู้พร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเห็นไหม พอเราขับมันก็ เวลาเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ กล้องมันจะติด ทำให้เราเห็นด้านข้างนะครับ ไม่ว่าทางซ้ายและขวาเขาจะเห็น เวลาถอยก็จะเห็นภาพเด้งขึ้นมาเราสามารถเชนภาพได้ด้วยว่าจะดูข้างหน้าข้างหลังตรงกลาง โดยใช้กดแมนนวลเอานะครับ ถ้าเป็นออโต้ก็เปิดไฟเลี้ยวมันก็ติดเลย นะเวลาถอยก็กดเกียร์ถอยมันก็จะ แสดงภาพทั้งหน้าและหลังเลย หรือว่าตั้งค่าดูสามร้อยหกสิบเลยก็ได้ตอนถอยนะ ก็เจ๋งดี นี่เทให้ดูเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บติด นี่ลองบนถนนจริงกันเลย หมุนไป พอไฟเลี้ยวดับมันก็ เด้งคืนนะ มันก็ ติดตรงนี้นิดนึง แต่มันก็โอเคอะเวลาเลี้ยวเห็นปะ พอเห็นสภาพข้างรถ พอเด้งคืนปุ๊บมันก็ ตัด ประมาณนั้น ทางซ้ายและขวาถอยหลังเหมือนกัน เห็นทั้งหน้าและหลังเลย